หนิงทำงานใน förskola เนี่ยหนิงก็เลยไม่ได้หวังเลยว่าจะได้ของขวัญ ปีแรกที่ได้ของขวัญอะเป็น summer ปิดเทอม summer แล้ว เดี๋ยวหนิงเอามาให้ดูนะ แต่ตอนนี้ไม่ทันจริงๆ หนิงแบบน้ำตาไหลเลยเขารู้ได้ไงว่าเราทุ่มเทกับงานเรามาก คือพ่อแม่แค่มารับแล้วก็มาส่งลูกๆเขาแค่นั้นแล้วเขารู้ได้ไงหนิงก็แบบซึ้งมากว่าเราเต็มที่กับงานเรามาก แล้วเราแบบรักเด็กๆของเรามากเลยนะคะ แล้วหนิงก็เคยสงสัยหนิงก็ถามว่า เธอเอาอะไรมามั่นใจว่าฉันทำงานดีถึงแบบ ถึงเขาเรียกว่าอะไรวะ beröm ถึงขอบคุณเราถึงชมเราอะเอาอะไรมามั่นใจเธอเจอฉันแค่5 นาทีเองมารับมาส่งอะอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็ถามไปแบบนี้เขาก็เลยบอกว่าเพราะว่าลูกฉันพูดแต่เรื่องเธอทั้งวันเลย Kannika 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 แล้วก็เลยแบบสวัสดีค่ะวันนี้หนิงจะพาเปิดของขวัญ ที่ ไม่ได้ยังไม่ได้เปิดสักทีนะคะ คือของขวัญพวกเนี้ยหนิงได้มาจากผู้ปกครองที่โรงเรียนนะคะ ผู้ปกครองของเด็กๆที่โรงเรียนหนิงนะคะ อยากเปิดไว้เก็บไว้ดูทุกปีว่าแต่ละปีเราได้อะไรมั่งนะคะ ก็ปกติหนิงก็จะแค่โพสแค่รูปแล้วเก็บไว้ในอัลบั้มแต่ว่าโอเค หลังจากปีนี้เราจะเริ่มทำวิดีโอละกล่องแรกนะคะ เปิดไปแล้วเป็นซานต้านะคะ ข้างในก็จะเป็น
Make your list
พวกขนมลูกอมช็อกโกแลตนะคะ
I'll leave you a note right here
มาแล้วก็ เปิดกล่องนี้กัน
underneath this light.
อันนี้จากน้องที่ชื่อว่าชุกพริยา น้องเป็นนักเรียนที่เข้าใหม่ล่าสุดเลย
Fall in love this Christmas.
Skål perfect เลยอ่ะ
I don't need a fancy watch.
พอดีเลยอ่ะ เอามาใส่ godis ใส่ขนม
You can give the elves a break.
perfect jättebra
You can't make it in the shop.
แล้วก็อันนี้เราเปิดอันใหญ่สุด
You can't put it on yourself.
จากพ่อแม่ของน้องซิลีนนะคะ
You know me so well that nobody else can do what you do.
จะไปถ่ายมิวสิกวิดีโอ
I just wanna fall in love this Christmas.
ต้องดูเวลา การ์ดน่ารักนะคะ
I just wanna fall in love.
ไม่อยากเปิดเลยอะเพราะมันน่ารักมาก คือเขาตั้งใจห่อให้เรามาก นะคะ ในการ์ดนี้นะคะก็จะเขียนว่า
Your ribbon and
Merry Christmas Kannika แล้วก็ขอบคุณสำหรับเทอมนี้เป็นเทอมที่ดีมาก แล้วก็ Merry Christmas แล้วก็สวัสดีปีใหม่จากซีลีนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น
I've been good this year.
ลูกอมนะ
Make your list and check it twice.
Christmas Toffee Mix ก็จะเป็นลูกอมทอฟฟี่นะคะ
Here underneath
อันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตที่มันเป็นหลายรสชาตินะคะ
Nobody else can do what you do.
I just wanna fall in love this Christmas.
อันนี้ น่าจะเป็นแยม
I just wanna fall in love.
แล้ว
Fall in love.
ก็อันนี้น่ารักมาก อันนี้น่ารักมาก
Just wanna fall.
โอเคขอบคุณค่ะ นี่อันนี้ก็น่ารักมากเช่นกันนะคะ จาก คุณแม่กับคุณพ่อของน้องมีล่ะ แก้วน่ารักมากกำลังอยากได้พอดีเลยใส่กระทัดรัด ดูสิ คือเขาตั้งใจห่อให้เรามากเราเห็นเรารู้เลยอ่ะเพราะว่าแบบ เราเป็นคนที่ห่อไม่เป็นเลยห่อไม่เก่งก็เลยรู้ว่าแบบเขาห่อมาได้ขนาดนี้คือเขาตั้งใจห่อให้เราจริง แก้วน่ารักมาก นะคะ <laughs> โทมัส จ้าพี่นก จ้า ได้ได้ จ้า เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ Måste jag vara framme? อ๋อ นะคะแล้วก็จะเป็นอันนี้ Nothing jag pratar med คอมอันนี้เป็นคาราเมลนะคะช็อกโกแลตแล้วก็นั่นแหละ น่ารักอ่ะ โอเคเดี๋ยวเอาใส่ไว้ในนี้ ค่ะแล้วก็จะมีอันนี้ หอม หอมอ่ะ นะคะแล้วก็ จะเก็บ ป้ายที่เขาเขียนไว้นะคะ เป็นความทรงจำเนาะ ขอบคุณค่ะพ่อแม่น้องยา ช็อกโกแลต candy นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเทียนนะคะ แล้วก็ ส่วนอันนี้จะเป็น body scrub นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็อันนี้ห่อสุดท้าย อันนี้ เฮ้ย อันนี้จาก เพื่อนร่วมงานที่เป็นคุณครู คาโรลีนนะคะ แล้วก็ ของขวัญวันคริสต์มาสนางก็ให้ อันนี้เป็นของขวัญวันเกิด แล้วก็อีกอันนึงของขวัญวันคริสต์มาสหนิงจะใส่คลิปลงไปในคลิปนี้นะคะ นางซื้อแก้วให้เยอะมากให้ลังหนึ่งเลยอะ
Ah, ik öppnar jag. Vi sen en från dig. Tar vi på. ฮะ Från pappaล่ะ <gasps> Titta!
Ja,
Så många! แล้วนางรู้ว่านี่แบบว่าหนิงอยากได้แก้วนะก็เลยครูที่ทำงาน อ๋อ idag är den bästa dagen.
นี่คือ
อุ้ย อ๋อ ดอก โอ้ vad fin Fredrik, titta! God morgon, underbara du. Åh, så fin.
ทีหลังเลิกไป เก็บไว้เวลาพี่เก็บ
หรือว่าต้องเป็นโควิดอะไร Tack så mycket, Caroline.
น่ารักมาก อ่ะ อันนั้นเปิดไปแล้ว เดี๋ยวมาเปิดให้เดี๋ยว conditioner ครีมนวด อันนี้น่าจะเป็นแชมพูนะคะ นี่เป็นมาส อันนี้ ช็อกโกแลต milk chocolate น่ารักมาก <laughs> รูปแม่หมีนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้พอไปแล้วหนิงจะต้องออกไปแล้วค่ะตอนแรกที่หนิงทำงานใน förskola เนี่ยหนิงก็เลยไม่ได้หวังเลยว่าจะได้ของขวัญ ปีแรกที่ได้ของขวัญอะเป็น summer ปิดเทอม summer แล้ว เดี๋ยวหนิงเอามาให้ดูนะ แต่ตอนนี้ไม่ทันจริงๆ หนิงแบบน้ำตาไหลเลยเขารู้ได้ไงว่าเราทุ่มเทกับงานเรามาก คือพ่อแม่แค่มารับแล้วก็มาส่งลูกๆเขาแค่นั้นแล้วเขารู้ได้ไงหนิงก็แบบซึ้งมากว่าเราเต็มที่กับงานเรามาก แล้วเราแบบรักเด็กๆของเรามากเลยนะคะ แล้วหนิงก็เคยสงสัยหนิงก็ถามว่าเธอเอาอะไรมามั่นใจว่าฉันทำงานดีถึงแบบ ถึง ถึงเขาเรียกว่าอะไรวะ beröm ถึงขอบคุณเราถึงชมเราอะเอาอะไรมามั่นใจเธอเจอฉันแค่5 นาทีเองมารับมาส่งอะอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็ถามไปแบบนี้เขาก็เลยบอกว่าเพราะว่าลูกฉันพูดแต่เรื่องเธอทั้งวันเลยก็นี่ summer น่ะคือแบบนั่งร้องไห้แล้วแบบเฮ้ยแบบ แล้วของที่เขาให้เขาตั้งใจไปซื้อให้เราจริงเดี๋ยวหนิงเอามาให้ดูว่าคืออะไรนะแล้วก็ ปิดเทอม summer ก็จะได้ของขวัญปิดเทอมวันคริสต์มาสก็จะได้ของขวัญอย่างนี้นะคะแล้วก็ทุก summer ทุกวันช่วงคริสต์มาสเราก็จะได้ของขวัญจากผู้ปกครองซึ่งอันนี้เขาไม่จำเป็นต้องซื้อให้ไม่แต่ว่าเราดีใจ ทางนั้นที่เราได้นะคะขอบคุณค่ะไปละ